มีคนชอบชอบ impossible
จี้
โอเค
เดี๋ยวผมปรับเสียงก่อน
ตามสบายครับผมไม่กวนแล้วเดี๋ยวผมจะทำภารกิจของผมนะครับคุยผมด้วยเจอกันระหว่างทางก็ทักทายกันด้วยวาจาอย่าตัดสิน
ไปทำเลยครับผม
แม่งเลเวลทั้งคลิปเลยนี่หว่า
เลยนะฮะ
ได้เลยครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
เดินขึ้น
ครับผมครับผมครับผม มับเขาให้เรียบร้อย
ไอ้คนนั้นไปไหนแล้ววะหายไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
บักปะวะ
แล้วกูมาอยู่สท้ายเชีย ช่างมัน เอาครับผมวันนี้ก็จะมา <coughs> เบาเสียงกันวะเบาแล้ว วันนี้จะมา ดูคน ผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วก็จะ ใจดีแจกเงินใช่ไหมครับผม คุณอ้น
ใช่ครับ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 
โถเอ้ย <coughs> พร้อมพร้อม
เราไปไหนกันเราจะไปไหนกันดี เราจะไปจุดไหนก่อน
วันนี้ เสียงดังวันนี้เราจะไปดูตรง Apple ก่อน Apple
เปิ้ลเหรอ
ใช่แล้วแต่ก่อนไป Apple ขอกดเงินก่อนได้ไหม มีแค่60,000เอง สวยท้องทะเลอันสวยงามนะครับผมชมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยก็ไม่เฮ้ยโอ้โห โห เสียวเยี่ยวเล็ดเลย คุณแม่งเข้าข่าวแกล้งผมว่ะ พังไปเป็นเรื่องเลยเนี่ย
ไปเลยเลย
ไหนไหน Apple อ๋อ กดงี้เหรอ โหมันใหญ่มากฮอ จอดไว้เหรอ ระวังจอดพลาดนะ จัดป่ะ พูดมีเหตุผล
ขึ้นดิขึ้นขึ้น
ขึ้นแล้ว
ขึ้น
ฮอหวงเฟยหง
ไม่เคยเห็นเลยว่าซื้อเรเวลอะ มันไปดูฮอลลี่นี่เปล่าแอร์กันอะแอร์ช็อปเปล่า
โอ้โห ของโอ้โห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 มึง มันโปรมากเลยเนี่ยถ้าคนขับเนี่ยแม่งต้องปรับนู่นนี่นั่น สุดยอดครับผมนี่เป็นครั้งแรกครับผม ผมคือแบกิวนะครับผมแล้ววันนี้เราจะไปท่องเที่ยว ที่ไหนครับผม
เปิ้ลเนี่ยเปิ้ล
สวนแอปเปิลนะครับผมแล้วเราจะมาดูความยากลำบากของคนที่เก็บแอปเปิลนะครับผมมันจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวแบกิวจะพาไปดูครับผม <laughs> อ่ะถึงแล้วครับผมถึงยังวะ
แล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วครับผมโอ้โอ้โอ้ ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่เห็นคน เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผม มีป่าวะ ไม่มีนะครับผม
มีปะ มีอะ
ฮะ
มีปะไม่มีอะ
ไม่มีครับผมไม่มี แย่ โหเซ็งเลยไม่มี ปลานี้ พาทัวร์ ป่าอ้นพาทัวร์ครับผม ไปดู
โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลก
<laughs> ไปดูเดี๋ยวเราไปดูคน
บินสูงหน่อยดีกว่า
ที่ทำงานใน safe zone นะครับผม เดี๋ยวเราดูความตั้งใจเขาแล้วเราก็จะให้เงิน อื้อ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  อื้ออื้ออื้อ เอาชักขึ้นชักลงดิ
ทำไมอ่ะทำอะไรอ่ะ
<laughs> มันหา ไอ้เหี้ย โคตรโคตรจีอ่ะ <laughs> คุณจับดุ้นอะไรอยู่ฮะ โอ้ โคตรเหมือนเลยเหี้ย
คนอยู่ไหนวะ
เอาครับผมวันนี้ คนในเซิร์ฟมันน้อยมาก ไม่แน่ก็เดี๋ยวเราไปจับเต่านะครับผม เพราะตอนนี้เราเล่นอยู่เซิร์ฟอะไรนะคุณนนท์
อะ
เราเล่นอยู่เซิร์ฟอะไรวะ
เฮ้ยเปิดข้างหลังทำไมวะ ในเซตสอง
อ๋อ <laughs> เปิดมา ครับคนมันน้อยมัน21คนแต่ไม่แน่ใจถ้าผมเจอผู้เล่นใหม่ผม จะลงไปให้เงินทันทีเลยโอเคอะสัญญา บอกไว้เลย เฮ้ยมีลูกประตูด้วยถ้าเปิดจะเป็นอย่างไร อ๋อเปิดเป็นอย่างนี้ เราปิด ไป มูฟ
เฮ้ยไม่มีใครมาแล้วนี่หว่า ไม่มีใครมากันสักคนเลย
แสดงว่าทำงานสุจริตหรือเปล่าหรือว่ามันไปเลเบลหมดวะ <laughs> อ้าวไอ้เหี้ยกูมีตังค์แล้วนี่หว่า
ไปซื้อปืนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ในเส้นปืนหายแน่เลย
เฮ้ยของผมจะหายป่าวะ อันนั้นนะ ใจหายเอาปืน
เออเส้นปืนหายเอาซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อย
อะไรว่ามา
เดี๋ยวไปทิ้งในฮอนะทิ้งไว้ในฮอนะเดี๋ยวหาย
เอาครับผมเกิดเหตุการณ์นะครับผมเมื่อกี้ชินุกหล่นนะครับ เต็มหน้าเต็มตาครับผมเมื่อกี้อ่ะโอ้โหดูมึงเอียงเอียงซะ
เฮ้ยตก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 
เฮ้ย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 เรียบร้อยนะครับผมจบไปแล้วครับสวยมากครับผม
เสียงตายการจอดเสียงตาย
การจอดที่เสี่ยงตายอ่ะ
จอดได้เสียงตาย
แต่คุณขับนี่เสี่ยงตายมากเลยบอกตรง
ไอ้อันนั้นมันผิดพลาดด้วย
อ๋อ
เฮ้ยแหละ มันโคตรพลาดอะบอกเลยแม่งไปกดไม่น่าไปกดอย่างนั้นเลย
อะไรวะ
ก็เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นยัง
เฮ้ย
เห็นยังเห็นยัง
เฮ้ยจอดจอดจอด ใครวะ
แล้วมันไม่มีคนอยู่แล้วคนหายไปแล้ว
มันหล่นมาตายเปล่า
คนอยู่ปะ คนไม่อยู่
เออไม่อยู่อ่ะ มันหล่นมาตายแล้วเปล่า
แต่หอไม่ระเบิดนะ
ไม่คือมันจอดแล้วคันนี้พอมัน
ปีนขึ้นไปได้ปีนขึ้นไปได้ระวังตายนะเว้ย บางหอมันระเบิดปีนขึ้นไปได้ปีนขึ้นไปได้
เอ้ยเออปีนได้แต่ผมอะประเด็นคือผมไม่รู้วิธีไง ไม่รู้วิธีการขับของไม่เอาไม่เอาไปทำภารกิจเราดีกว่า เฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้โห
ขึ้นดิ จอดเสียเอ้ยจอดแบบเสียวกับเสียวเว้ย
ใจหายเด็ดแค่ นี่นะครับคนดีนะครับในสังคมนะครับ เขาช่วยผมซ่อมรถนะครับผม ผมก็จำชื่อเขาไว้ ทำไมเลือดกูเหลือ6โอ
ไม่ใช่เหรอเรื่องเหลือหกเลยอ่ะ
เหลือ60ไปซื้อมาให้ด้วยเลย ยอดสุดยอดคนดีในสังคมนะครับผม แล้วนั่นใครไปยืนอะไรอยู่งั้นวะเนี่ยตำรวจเปล่าวะเนี่ย คอมนะครับ
โอ้เสร็จแล้ว คือปืน
ใจดีใจดีใจดี
ครับผมโชคดีครับ
ขอบมากครับผม
สวัสดีครับ
แจกเลยแจกเลย
เป็นผู้เล่นใหม่อะครับเนี่ย
เล่นได้วันเดียวครับเล่นเล่นเมื่อวาน
เฮ้ยสับหามดีๆสับหามดี
เฮ้ยมันบอกเล่นได้วันเดียวจริงเหรอครับ จริงเปล่า
ครับ
แต่บอกเช็คดิขอเช็คดิบอกดิขอเช็คดิ
บอกอะไรนะ
ขอเช็ค
ขออะไรนะ
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เฮ้ยมันเฮ้ยอะไรวะ
เขาขึ้นไงวะน่ะ
เฮ้ยไม่มีคนอยากรู้ว่าของที่นี่
อ่า
น่าเป็นผู้เล่นใหม่แหละมัน
เนี่ย
มีกลุ่ม
คุณมานี่ก่อน เฮ้ยนี่ตำรวจด้วยเนี่ย เฮียตำรวจยศใหญ่ด้วย
อ๋อมันมีบันได
ใช่เหรอ
เออ
ตกใจ
คุณมานี่เร็วมานี่เร็ว
ออกไปตรงที่ATMบอกชิปบี
เดี๋ยวนะมา
ถ้ามาชิปบีแสดงว่ามันเป็นผู้เล่นใหม่
คุณชิปบีดิ เออมันชิปบีได้วะ
เฮ้ยมันชิปบีไปปล้นมันดิปล้นมันปล้นมันปล้นมัน
เอามา200
เฮ้ยกดปล้นดิกดปล้น เลื่อน scroll เมาส์แล้วกดที่ล็อกเพเซเพชั่นเหรอ
เอ้ยปน
แล้วคืนมันไปด้วยปล้นแล้วคืนมันไปด้วย
ไม่มันไม่มีเงิน
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันให้จริงว่ะ200เราให้ห้า
200บ้าอะไรมา500,000มา500,000มา500,000
เออแกล้งมัน
แกล้งมันดี500,000ให้คืนมันไป เฮ้ยเอามา200,000คืนไป 500,000
เออ คุณให้ผม200,000ได้เปล่า
เอามา พอถ้ามันให้ก็เอาไป 500,000
คุณจะพาผมไปทำอะไรอ่ะ
ฮะผมพาคุณไปจับเต่าไปเปล่า
ไป
ไปฮะ200,000ได้เปล่า
หัวเราะอะไรอ่ะ
ถามตรงเนี่ยลูกชาย200,000ให้ได้เปล่า
เฮ้ยรถหายไปไหนวะ เฮ้ยรถหาย
คุณลองมึงตอบเนี่ย
ไปดีพาวรถไป
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิมันจะให้ป่ะ200,000
ใครไปดีพาวรถไปวะเนี่ย ตำรวจแน่เลย ตำรวจแล้วกู
ได้เปล่าครับได้เปล่า ตอนนี้คุณมีเท่าไหร่นะฮะ
ในธนาคารมี400,000อ่ะ
400,000เหรอ ให้ผม200,000ได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปช่วยทำเดี๋ยวผมพาไปทำงาน เหี้ย เออนั่นเอาจริงเหรอ
มีเงินเท่าไหร่ตอนนี้ ถ้ามีเงินเป็นล้านอ่ะแสดงว่า
ให้แล้ว
ฮะ
เล่นใหม่
เฮ้ย
ได้เจ็ดเท่าไหร่วะล้านกว่า
มันให้ว่ะ อะไรนะ นี่โอนให้แล้วเหรอ
ใช่โอนให้แล้ว
เย็ดเค
เอาแม่งยิงไปก็ยิงกันมาวะ
รายการ
แม่งโดนรีพาวกลับมาวะ
ต้นเล่นอะไรอ่ะ
พูดอะไรวะใครเนี่ย
วาเลนไทน์
ใครเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณครับ
วาเลนไทน์
ไอ้อาม่า
ผมขอบคุณครับ
อาติไลท์ อาติไลท์ เล่นไก่โอมเนี่ย
เอ้ยตอนนี้มันแดงว่ะเอาไม่แดงละ
ซอมบี้เหรอ
เฮ้ยตำรวจแม่งมีพาวรถกลับว่ะเฮีย วิ่งไกลเลย
เอาใส่ ATM เลยครับผม
คุณเล่นเซิร์ฟไหนอะ
ครับ
เล่นเซิร์ฟสองครับ เฮ้ยโอมโอมลองเอาโอมโอมกระตุกโอม
โอเค เอาครับผมก็ ให้เรียบร้อยแล้ว
ใจดีจังเลยอ่ะ
สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม แล้วตอนนี้คุณทำงานอะไรเหรอครับผม
เดี๋ยวนี้เก็บแอปเปิล
เดี๋ยวเพิ่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงขับรถ้ดีสัตว์เลยหัวกูแล้วเมื่อกี้
โอ
เนี่ย
เอาครับนี่คือการปล้นนะครับเอาเงินมาให้หมดครับโอนมาให้หมดครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อปืนให้ <laughs> ให้ว่องให้ว่องเร็ว โอเคครับผม
ไปแล้วกิบไปแล้ว300,000
ฮะผมโอนให้ผิดคนไปเนี่ย
โอ้ยกระตุกอ่ะ
ผมโอโมพีทนะโอเคถูกคนแล้วครับถูกคนแล้ว
โอเค
เอา3กระบอกใช่ไหมปืนอ่ะ
เฮ้ยเอาซื้อทีละกระบอก
อะไรก็ได้ครับ
โอเคครับผม
ซื้อกระบอกหนึ่งใส่กระเป๋าแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งแล้วก็ใส่กระเป๋าได้ไม่รู้อะได้เปล่าไม่รู้ลองดูก่อน เข้าไปในรถ
เอาหลบไป
ใส่กระเป๋าได้ปะ
ฮะเดี๋ยวดูก่อน
ใส่กระเป๋าได้ปะ ถ้ายิงอะไรอ่ะ
ได้ประมาณ4อันมั้ง
ลายเส้นปืนนี่ต้องเอามาจากไหนครับ
สถานีตำรวจครับข้างบนเลย ที่เมือง อาเจล่า
ถือปืนไปด้วย
เฮ้ยซื้อเสร็จยังเนี่ย
ใจเย็น
ข้าวแล้วเนี่ย
ถือปืนไปด้วยนาย เวลาไปซื้อลายเส้นนะถือปืนไปด้วยหาตำรวจบอกเอาแบบเนี้ย
ตลก ตลกตลก
ปืนยิงเต่าเนี่ยเอาปืนยิงเต่าเนี่ยก็ได้เป็นตัวอย่าง
หลบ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 
อ๋อ
ไปใกล้ๆแล้วก็ยิง
ซื้อแล้วซื้อแล้วหลบหลบเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิง
หนึ่งนัด เอาใส่รถเอาใส่รถเอาใส่รถเดี๋ยวมันหาย
กระสุนนะ
แล้วกูจะขึ้นรถทำไมไอ้เหี้ย
เก็บก่อนคนแรกได้ไปแล้วคนแรก ซื้อกระสุนมาคนละ 10นัด
ครบแล้วครบแล้วคนละ10นัดใช่ไหม
กระสุนคนละ10 นัดไปซื้อมา
โห40สัตว์ นี่มันล้างผ่านกูชัดๆ
ลองครับชิปบีครับ
อะไรวะ
บีครับ
ชิบี้อะไรวะ
ชิปบี
อะไรอะไรนะครับอะไรนะครับ
ยิงนะครับยิง
โอเคครับครบแล้ว
ไหนคุณอยู่ไหนอะ ยิงกูเหรอ
อ้าว
หมอบเลย
ไอ้ใครตก ไอ้ใครล็อก ปล่อยเรือมาจากเตาหรือเรือพลี
เอามามา เร็วขึ้นอย่าตุกติก
คุณองค์คุณล็อกยังไงอ่ะ
ฮะ
ไอ้มาปลดล็อกก่อน
เอาใครเหรอ อ่ะกดเลยปลดล็อกวะ
User in your channel timed out.
เอาเร็วเร็วเร็ว กด Windows แล้วกดกุญแจมือสองอ่ะแล้วกดมันจะเป็นกากบาท
เออ อยู่ๆกู ขึ้นรถเลยขึ้นรถไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้โห ดู นิสัย เอาครับผมตอนนี้เดี๋ยวก็จะไปจับเต่ากันนะครับผมแล้ว นี่ครับผมคนที่โชคดี ผมให้เงินไป มึงเพิ่งเริ่มเล่นจริงเปล่าวะ
ไม่ใช่สายแล้วลงน้ำแบบตายหมู่เลย
เออให้ลุมยิงเลย <laughs> จะโหดเกินไปงั้น
แต่ทีนี้จะเต่ากูควรปล้นนะประเด็น
รอ ตอนนี้รออีกคนนะครับผมไปซื้อ ไปกดเงินเฮ้ยรถใครวะไปดูดิน่ะงัดเรืองัดเรือ งัด
ได้เซฟ
ใครจะเห็นนะ
ยังจะไปยิงเต่าอยู่เลยยังจะมางัดรถเขา
เอ้ย เอ้ยเสร็จ
เฮ้ยมันด่ากันแล้วว่ะ
เฮ้ยขึ้นได้ด้วย
ด่ากันแล้ว
เล่นกูใหญ่เลยทีนี้ ปัก
เฮ้ยกดผิด
ปัก ปักเรียบร้อย
กดกินเอง
เอา นี่อยู่ใน safe zone ใช่ไหมเนี่ยใช่เลย น้ำมัน
ตกน้ำนี่เป็นไรปะครับ
ไม่เป็นครับไม่เป็น โอเคมึงพูดเล่นใหม่จริงเว้ย เพิ่งเล่นมาได้กี่วันนะครับ
เล่นมา2 วัน2 วันนี่เอง
เฮ้ยไปไกลทำไมเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งมาเล่น
ได้น้ำแล้ว
แสดงศึกษามาอย่างดีใช่ไหมเนี่ย
ได้น้ำใช่ไหม
ฮอมาฮอมาฮอมาฮอหรือรถวะฮอหรือรถวะ
กระโดดจริง เฮ้ยคุณต่อไปดิ เฮ้ยใครมาวะ เฮ้ย
รถเลเบลอ่ะ
คุณกระโดดโชว์เด็กเขาหน่อยดิ
นี่ไง
เอาเยอะ
อ๋อกระตุกว่าโคตรเสียลมอ่ะกระตุกเนี้ย
เลย
เฮ้ยรถระเบิดว่ะ เฮ้ย เอาแน่ว่ะ
กระตุกว่ะน่าเสียลมว่ะอย่างเงี้ย
ผมจะถามว่า <coughs> ผมจะถามว่า
เรือนกลัว
เอากลัวอีกเอา อ่ะ ผมจะถามว่างานใต้น้ำอ่ะมันยากไหม
User entered your channel.
อ๋อ ยาก
ยากแค่ไหนครับผม
ยาก
อ๋อ
ใจเย็น
อ๋อต้องใจเย็นใช่ไหม มันใช้เวลานานไหม
นะครับผม
อ๋อ แล้วคุณทำเงินได้เท่าไหร่เนี่ย สำหรับงานใต้น้ำเนี่ย
ยังไม่ได้สักบาทเลยครับ
<laughs> กู อะไรนะครับผม
ยังไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยครับ
อ้าวทำไมอะครับไอ้เหี้ยกูมาสัมภาษณ์คนหรือไก่ในสัตว์
เกิดการผิดพลาดทางเทคนิค
อ๋อครับผม โอเคครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมที่มา ให้พวกผมสัมภาษณ์นะครับผมมีใครบ้างครับ
ครับผม
มายืนเรียงเลยครับผม
ผมครับ เฮ้ย
อะไรวะ โอเคครับผม ไปดูได้ครับผมช่องโอโมพีนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
เชิญครับผม เอาครับก็เดี๋ยว จะมา ทำอะไรวะ
เออ
จับเต่านะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาจับเต่าแล้วคนอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ได้ยินไหม กี้ ชื่อ channel ชื่ออะไรนะครับ
โอโมพีครับเนี่ยชื่อข้างบนเนี่ยครับบนหัวผมเนี่ย
ครับครับครับ
ครับผมแล้วมันจะมีตัวข้างหลังด้วย OMPTV อ่ะ
หมอจะแจ้งตำรวจมานะกูว่านะ
เร็วๆดิเร็ว
เอาครับผม
ๆเอ้ยเร็วๆ
หมอแจ้ง
ไปยังคนเยอะนะเนี่ย
เอาครับก็เดี๋ยวเราไปจับเต่านะครับผมแล้วก็
เออ ตำรวจมานี่งามไส้
จะจับเต่ากันเพราะว่าวันนี้ มี2ภารกิจคือภารกิจแรกคือให้เงินคนผู้เล่นใหม่เรียบร้อยไปแล้ว ภารกิจ2จับเต่านะครับผม วันนี้ครับมึงจะส่องอีกน้ำครับไปครับโกโอ้โหเรือไปสักไก่ไอ้
คนรีบอ่ะ
เรือผมเนอะเอานี่อะตรงนี้ ใช่เหรอวะ
ไปไป
เออเนี่ย โคตรโลกนะครับเดี๋ยวไปเจอกันจุดนี้ครับ อ๋อครับก็ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับผมเนี่ยจุดนี้ครับ ดูแมปนะครับสีเหลืองๆตอนแรกก็ไม่รู้หรอก
เฮ้ยเสียงเรือใครมาวะ
โอเค ก็พวกฉันไง โอเคครับผม ก็ถึงเรียบร้อยแล้วสถานที่ อีกเรือหนึ่งก็มาแล้วเราอยู่กันครบแล้ว
ก็ดูหนังสือนะจับเป็นใช่ไหม
เต่าหายากครับผมหายากรู้สึกหายากเกิน หายากนี้ขออภัยด้วยที่แสงมันแสบตาเกินผมปรับให้มันเห็นนะครับผม มาได้ช่วยได้ในการมอง เห็นใต้น้ำ ยิงแม่งเลยหมั่นไส้ ครับผม เจอแล้วครับผม
โอมาปลดล็อกเรือนี้ดิ
เรียบร้อย
ปลดล็อกเรือนี้ได้ปะ
ผมนี่เสียหลักเลยคุณเอาฟาดค่าทำขวัญไว้ผมดูเลือดผมกระจายเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
โหไม่เห็นนะหมอเป็นหมอหมอช่วยตัวเองได้ผมรู้
หมอก็ช่วยตัวเองอยู่ทุกวันในเหี้ย
ได้ไหมสักประมาณ2,000ก็ยังดีผมไปหาเพื่อนผม
ไป200,000ได้
ใส่ตังค์เลย
อะไรวะ
ครับผมลงมาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงยิงใครยิงอะไรวะ
ให้จริงเลยให้จริงให้จังอย่างเงี้ย โอ้โห200,000โอ้ยหมอขอบคุณมากครับ ผมขอแค่ 2,000 โหขอบคุณมากครับหมอ
เลเวล
หมอเรียกตำรวจเร็ว
บ้องข้าวหลาม
ยังไงนะ
หมอเรียกตำรวจเร็วมีคนคำธรรมดายัดยาเพื่อนผม
เป็นบ้องข้าวหลาม
เอ้ยมึงถ่ายรูปมันดิอ๋อถ่ายเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขากำลังผมมาตามตำรวจเนี่ย
อุ้ยโทษครับ
แล้ว
กำลังถ่วงเวลาอยู่
กดใช้นี่มันแบบกดใช้ได้เลยเหรอ
ไหนแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ไงวะ
เดี๋ยวนะ
อยู่ไงบอก
อยู่ตรง market ที่ซื้อของอะหมอ
เร็ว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 มันยัดโคเคนใช่ป่าวะมันยัดอะไรนะ
เออมันยัดโคเคน
โอเคนั่นแหละ เร็ว
ตำรวจ
มัน จะช่วยเร็วขึ้นเหรอ
ไม่อยากเข้าไปดูด้วย
ไปไหนวะ
ใครเป็นเดอะแฟนใคร
ไม่รู้ตู้
งงดิ มันทำไมอย่างเนี้ย
ตัวจับเด็กตัวจับเด็ก
โยโยโย สวัสดีครับผม
เราขอยืมกล้องถ่ายรูปหน่อยได้เปล่า
นี่มานี่มาเอาคนนี้มา
<laughs>
นี่ไงกล้องถ่ายรูป
เอาเข้ามายืมเลย
ทำอะไรครับผม
เฮียกล้องถ่ายรูปอย่างเฟี้ยวไอ้เหี้ย
เย็ดเค
ไม่โคตรโกหกเลย
โดนมาแล้ว
อยู่ทำไมตรง market กันเนี่ย
ไม่รู้ไอ้นี่ไงลุงโดนยัดยาอยู่
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ย
อ๋อครับ
ไอ้นี่
แล้วโคไคเน่อะโคไคเน่มันใช้ไม่ได้อะ
ไอโอมปลดล็อกให้รถกูหน่อยกูขับรถไปสถานีตำรวจแป๊บนึง
มันเป็นของ
โถ่
เป็นส่วนผสมยา
มันถูกกฎหมายใช่ไหม
ถูกกฎหมายใช่ไหม
เดี๋ยวปิดแล้วอย่าล็อกนะ
ถูก
คุณนวดไปเปล่าคุณนวดไปเปล่าคุณนวดไปเปล่า
มึงบอกโคเคนถูกกฎหมาย
เดี๋ยวกูเรียกมาจับให้หมดเลย
ไม่ได้
นี่ก่อม็อบทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ได้ดิ
ไม่ได้ช่างมันมาตามมาเร็ว
เฮ้ยเราขอยืมกล้องถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยดิ
เออนาย
ทางไหนวะ
เขาจะยืมกล้องถ่ายหน่อยถ่ายรูปนายที่อยู่สะพายอยู่อะ
เนี่ยตามถนนเนี่ยน่าจะนะถ้าจำไม่ผิด
เขาอยู่ในนี้กัน
ถ่ายรูปด้วยกัน
นี่ไง Police HQ นี่ไง Police HQ ไอ้เหี้ยไอ้คุณอ้นผมฝากรถหน่อยผมวิ่งไปหาตำรวจก่อน ตำรวจ
ไอ้เฮียนี่โวยวายสัส
ทำไม
เฮ้ยไอ้
คุณโกหก
มึงเผลอปิดไมค์อ่ะอ๋อง
ใช่เหรอใช่เหรอ
กูรู้แล้วเดี๋ยวเสียงดังเกินตำรวจ
ไม่เป็นไรหรอก
ฮัลโหล
เนี่ยถ่ายรูปเราให้หน่อยได้ป่ะ
กดเหี้ยสอนอล้างปะเนี่ย
มาถ่ายรูปให้เดี๋ยวถ่ายรูปให้มา3 2
ตำรวจ
แชะ
อย่าเพิ่ง
ตำรวจ
แชะ
ตำรวจไม่อยู่นี่หรอกผมว่านะ
ไอ้เหี้ยสอนอไม่มีตำรวจไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ยึดแม่งเลย
เขาไปอยู่สอนออื่นเขาอยู่สอนออื่น
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เขาอยู่สอนออื่นไม่อยู่สอนอนี้
มึงรถกูขับขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวเอาปืนไปเก็บก่อนดีไหมเนี่ย
เฮ้ยผมได้ยินเสียงไอ้นี่ป่ะ
พอเห็นพอ
ของใครวะ ขอของ เฮ้ย
ๆเดี๋ยวชนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ลุงอยู่นี่
เอาลุง
ลุงหมอบอยู่นี่
มาวิ่งมาเร็ว
เดี๋ยวผมเอาชุดกล้องไปก่อน
เดี๋ยวกูแดก
เฮียชุดซื้อมาจากไอ้นี่ด้วยเรเบลด้วย
มาแล้ว
ซื้อแบบจัดเต็ม ไม่ออกเลยวะ
อ๋อครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ ดำน้ำไปหา อะไรนะคุณ
เต่าหาเต่า
หาเต่านะหาเต่าแล้วก็ <coughs> ไปอะไรอีกอะไปช่วยเหลือคนที่แบบ ผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้ เรานี่แม่งโคตรยอดมนุษย์เลยเฮีย <laughs> โอเคนะครับก็จบแล้วฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วย Subscribe ด้วยนะครับผมทุกคนสวัสดี
ดีไง
เฮียสวัสดีดี โอเคไปแย่
หน่อยดิผมหน่อยดิ
ไปด้วยครับ
เขายังช่วยกันเองไม่ได้เลยว่าไงคนฮะ
เฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงโดนนะมึงอย่าไปขู่เขาอย่างนี้เฮียในนี้มันขู่ไม่ได้
ดูแล้วอ๋อผม เปล่าผมกำลังนี่อยู่กำลัง อะไรคุยกันอยู่เข้าใจไหม อ๋อ
จำไง โจเป็นสเต็ปมึงนี้
ให้ผมทำให้ดูไหมหรือไง เดี๋ยวเรา
เฮ้ยอยา มาถ่ายคลิปผมถ่ายคลิป